เตะกับพี่มึงยังจะเตะฮะตั้งห้าร้อยเนี่ยเอฟมึงกลัวอะไรวะ
กูบอกอยู่คนละมุม
อ๋อเป็นรองเหรอ
เอามุมพี่นะเอาอยู่มุมคุณ
อ่ะ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมนะฮะวันนี้อยู่กับเพจเทพโยคัมภีร์ตะกร้อนะครับวันนี้เรามาที่ สนามประชาสงเคราะห์ซอยหนึ่งนะครับมาดูเจ้าเอฟนะฮะรับการมาเยือนของหนึ่งประทายนะฮะในเหลี่ยมนี้นะครับ คุณที่เสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับนะครับถือว่าเจ้าเอฟรับในบ้านนะฮะเป็นสนามซ้อมของเจ้าเอฟนะครับ ใครที่เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ เอฟเอฟเอฟต่อเอฟต่อต่อ หน้าขวานะครับ เอฟลากขึ้นมา ครับ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับช่วงต้นเกมนะครับใครที่เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะฮะฝากเพจด้วยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ นะครับ วันนี้ครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีช่วงต้นเกมนะครับฝั่งของหนึ่งประทายได้เสิร์ฟศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ได้แต้มนะครับ แจ้แจ้เมียนั่นป่ะแจ้ นี่เขามีเขาแบ่งไหม
ไปเที่ยวดิ มีโควิดหรือเปล่าวะไม่สักเลยวะ สองหนึ่งเลยครับ โจ้สองหนึ่งสูงเขาฮะ
ลงลูกเสิร์ฟนะครับ
ย่าง ย่างย่างด้วยเนาะเรื่องเนาะสองหนึ่งเนาะ
สามต่อศูนย์นะครับช่วงต้นเกมนะครับ หนึ่งประทายเสิร์ฟมาเอฟแทงน้ำลากขึ้นไปนะฮะ ดีครับ
ที่เห็นพูดน้อยๆเนี่ยไม่เต้นห่าวหักว่ะ
เอาเอาเอาบอกปิงเข้าว่าไข่โตถ่ายอยู่หน่อยไหมเขาลอยคนมาเนี่ยมันเขาจะไปกินโตอยู่นั่น แต่คือมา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  มานำเขาอย่าง เสิร์ฟไส้ไหม
นี่ก็ได้ซ้อมหลังเท้าให้
เสิร์ฟไส้เสิร์ฟไส้
หลังเท้าเอาหลังเท้าเตะปล่อยปล่อยเตะเอาปล่อยเตะพันหนึ่งเอาหลังเท้าเอา
มานะครับกุ้งลาวิธีหลบกล้องนิดนึงนะครับ โอ้ไม่ข้ามครับ
หลังเท้าปล่อยเตะพันหนึ่ง
ไม่เป็นหรอกครับไม่เป็น
เอาเขาก็ไม่เป็นอ่ะก็เรียกหลังเท้าไงไม่เป็นต่อไม่เป็นเนี่ย
เสิร์ฟหลังเท้าใส่ใส่กัน
เออ
ข้ามฟรี
ก็หลังเท้าหลังเท้าใส่กันเลยเออ
อ่าครับ สนามที่ไหนครับ ประชาสงเคราะห์ครับ
เอ้
โอ
ย้
ลูกนี้ครับ เสิร์ฟดีครับ
เออสองกับสองดิน้องอีอีอีขู่ด้วยแค่
ตอนนี้ครับสกอร์
เมื่อนาลาเขาเลย
ฝั่งของเจ้าเอฟไล่มานะครับหนึ่งต่อสามนะครับ
ว่าไงว่าไงว่าไง
สองต่อสามครับเอฟได้เสิร์ฟ อันนี้มาเยือนถึงบ้านนะฮะ มาดูลูกทำของหนึ่งประทายครับโดนเกี่ยวครับ โอ้โห นะครับ ค้างนะครับผม ถ้าเสียงและภาพไม่ชัดเจนยังไงคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ นี่ผมลองนะครับไลฟ์ในเพจนะครับนะครับ
เจอเสียเขียวๆนี่คือว่าเดินสายเหมือนกับทิพสนามหัว
สวัสดีพี่สิมครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ออกหลังครับ
ไปเอฟไปทีแล้ว
นะครับตอนนี้สกอร์ครับตอนนี้ประชาสงเคราะห์ซอยหนึ่งนะครับกำลังลงสนามนะมีหลายคู่นะครับวันนี้แก่แจ้งเข้ามาครับ
จะมีสื่อหลายสำนัก
โอ้ลูกเสิร์ฟครับ อันตรายมากนะฮะลูก
ได้กับซีไปเอฟละเอียดเอฟ ขอแค่ลูกเกี่ยวได้ละเอียด
ลูก ลูกเสิร์ฟนี่เหมือนก๊อปปี้เทพโยเลยนะตัดหน้าขวา
ก็มันใจ
สามเท่านะครับตีเสมอแล้วนะครับตอนนี้เจ้าเอฟนะครับ หนึ่งประทาย ลากขึ้นมา
เฮ้ยเอฟเดี๋ยวไปหานำให้มันก่อน
นะครับ ต่อไปนะฮะถ้าหนึ่งแพ้ เอฟ นะฮะไม่ได้เดี่ยวกับกุ้งนะครับนะครับผมการันตีนะฮะแต่ถ้าชนะ เอฟ จะอาจจะได้เดี่ยวกับกุ้งนะครับ นะครับ ตอนแรกเทพว่าจะเดี่ยวกับกุ้งแล้วไม่น่าไม่น่ากินเบียร์ก่อนเลยเสียดาย
ไม่น่ากินเบียร์ก่อนนะ
นะซ้ายครับง่ายๆครับ ลากขึ้นไปเจผู โอ้ โดนเกี่ยวนะฮะ โอ้โหโดนเกี่ยวนะครับ
เกี่ยวเนียนครับ เกี่ยวหนึ่งครับ
เกี่ยวหนึ่งฮะยิงพื้นวันละหกชั่วโมง นะครับ
ก็ดอกละห้าสิบ ห้าสิบพอแล้วมันแน่น
โอ้แบงค์โอภาสีนะครับไม่แล้วนะครับ แบงค์ไก่นวมนะครับ ตัดหน้าขวา
ไปน้อง
โอ้สวัสดีไล่เอาเงินนะครับผมสวัสดีครับนะครับ อ่าสามต่อสี่ครับหนึ่งประทายขู่ราคามาอีกแล้วครับ ออกนะครับ
นิดเดียวเอฟสวยแล้วมาก
สวัสดีเหลงนะครับเหลงพี่ตั้งใจมาเดี่ยวกับเอ็นเหลงเนี่ย ทำไมเหลงไปย้ายย้ายไปอยู่บางพีแล้วเหรอ
ตักห้วยขวางยังโดน
ไอ้โจ้งเตะเหลี่ยมไหนวะ
เห็นไม่ใช่เห็นมีข่าวว่าเขาจัดข้ามเขียวไอ้เหลงนี่แบบหาตัวยกอย่างเดียวแล้วตอนนี้
มันยี่เดียวเจ้า
ไป
เฮ้ยสีเทานั่น
ซ้อมซ้อมซ้อมอยู่ขั้นเวทเนี่ยเฮา ขั้นเวทนี่เนี่ยเฮาบ่ไหวไหม
ไม่มีตัวยกเอาไอ้เทคไปยก
มีเหลี่ยมไหมครับนะครับไม่มีครับไม่มี สี่ต่อสามครับ เนี่ยมาดูความสดของ เอฟ นี่ครับโดนเกี่ยวครับ มาอีกแล้วครับหัวเน็ตครับโอ้นะครับ ครับนะฮะถือว่าเป็นเหลี่ยมที่ นะครับสำหรับ เอฟ ถือว่าแข็งนะครับในเหลี่ยมนี้นะ ตัดหน้าขวานะครับเหลี่ยมนี้ครับ โอ้โหเจ้าเอฟครับ ถือว่าเป็นน้องใหม่นะฮะสังกัดนะครับประชาสงเคราะห์ดินแดงครับเจ้าเอฟนะครับ ตั้งแต่เอฟย้ายมาอยู่สนามนี้ครับได้คัมภีร์ไปเยอะนะครับ ครับเพราะว่ามีแต่แข็งๆอยู่นี่ครับ พี่ต้นติดต่อมาแล้วครับพี่ไปนะ โอ้ลูกนี้ออกครับ สังผมสังเกตนะฮะระหว่าง เอฟ กับหนึ่งนี้ตัดขวาคล้ายๆกันนะครับ เสิร์ฟตัดขวาคล้ายๆกันนะครับ สี่ต่อห้า สันไอ้นะเต้เต้ สนามนี้ไม่รู้ว่าพี่จะผ่านแปะหรือเปล่าตอนนี้ ไอ้นี่สภาพว่าว่าดีเลยวะ เอาโดนเกี่ยวครับ ยกขึ้นมา โอ้โหห้าเท่าตีเสมอครับ โอ้เจ้าเอฟครับ
ถ้าแพ้ก็แพ้กองเชียร์วะ
นะครับ ห้าเท่าครับ
คือย่างไปย่างมาเด้อแต่ทาเราไปนะ ถามก็ลงเรียมเหรอ
โอ้หกต่อห้าครับไปแล้วครับเจ้าเอฟครับ
เอฟเอฟเอฟถ้ามึงชนะไม่มีแก้นะเว้ยต่อไอ้กุ้งเลยนะ บอกเลยนะ โอ้ยถ้าพี่เตะอีกต่อพี่ห้าเทียมพี่ก็สู้อยู่ เอฟสู้
ไม่ข้ามนะครับไปแล้วครับเจ้าเอฟครับจะขึ้นนำแล้วครับ นะครับเปลี่ยนแดนนะฮะ สวัสดีแลมบ้ามาแลมบ้ามามา สดเหลือเกินโพสทุกวันหน้าหนึ่งตลอดสดสดสดอย่างกับไทยรัฐ ป๊าลูกเสิร์ฟไหม ยืนดูนี่เห็นหมดนะเนี่ย
เห็น
รับรับไม่ได้วะ นะครับเห็นรับไม่ได้เลย
มองเห็นอยู่แต่รับไม่ได้ใช่ไหม
โยก เห็นปะสังเกตว่าโยกโยกนี่หลงหนึ่งเป็นนักกีฬาที่หลงลูกเสิร์ฟง่ายนะครับ ผมบอกเลยครับว่าถ้าโยกหน่อยนี่หลุดนะครับ แปดต่อห้าครับ
ได้ตั้งมีนักกีฬาหลายถอดรองเท้าห้อง
เก้าห้าครับไปแล้วครับ
นักกีฬาหลายถอดรองเท้าเก็บรองเท้าเขา
หนึ่งประทายนะครับไม่น่ารอดนะฮะ แต่นี้แต้มไหลนะครับตัวเอฟเสิร์ฟดีมากนะครับสนามนี้
สุดเดี๋ยวเขาเกไปเขาหากินไว้
แต่จะเหลือห้าเก้าอ่ะ ห้าต่อเก้าครับ
เบียดไอ้นี่เบียด
ปาโต กุ้งลาดจะกุ้งลาดวิถีอย่าวอร์มนะเพราะว่าไม่มีโอกาสเจอครับ
ไอ้กุ้งมันสู้เอฟได้ที่ไหนล่ะเอฟโ
ดูกันยาวๆนะครับ สวัสดีพี่เจี๊ยบนะครับสวัสดีครับ หนึ่งประทายไปแล้วครับ เสิร์ฟไม่ลงเจ้าเอฟนะครับ เก้าต่อห้าครับ ป้าลูกเสิร์ฟไหม
ผมจะจะคนเราอยู่น้ำกันที่โรงเรียนไปตั้ง เลือกเอานั่นขึ้นจะได้ไปสองหนึ่งเลือกมากเลือกเอา
ห้าต่อสิบครับ เอารับขาขวา ไปครับ ลูกถนัดหนึ่งประทายครับ นี่ขึ้นมาแล้วหนึ่งแต้มนะฮะสำหรับหนึ่งประทายนะครับ หกต่อสิบครับ ไปก็ไม่มีส่งเหมือนกันนะฮะเจ้าเอฟนะฮะ เจ็ดต่อสิบครับ อ๋อครับโอ้โหลูกนี้ครับ แปดแปดทิปบ่ แปดต่อสิบนะครับ คู่ต่อไปถ้าชนะนี้เจอกุ้งลาดวิถีนะครับ แล้วเขามีราคาให้ด้วยนะครับสำหรับกุ้งนะครับ มาครับ โอ้ลูกนี้ครับหนึ่งประทาย สิบต่อแปดครับล็อกลูกนี้ครับ เกือบไม่ข้ามนะหนึ่งประทาย คือไม่ใช่นะฮะสนามนี้คือถือ F เขาก็เล่นดีนะครับ มันอยู่ที่ว่าแต่ก็เดี๋ยวโฟกัสที่ลูกเสิร์ฟนะครับว่าเสิร์ฟกิน F หรือเปล่านะฮะ ถ้าเสิร์ฟไม่กิน F นี่ครับสังเกตนะครับ F เขาก็เล่นได้ครับ นี่ครับ โอ้โหกล้าหยอดนะครับ กล้าเล่นนะฮะ แปดต่อสิบครับ มาครับ ยกขึ้นมา โอ้เจ้าเอฟลากลูกดีมากครับ ลากลูกได้สวยมากครับ เป็นสนามซ้อมสำหรับ F นะฮะถือว่ารับแขกหนึ่งประทายนี่ถือว่าไม่ต่างกันนะเวทนะครับ ใกล้เคียงกันมากนะครับ ในราชวิถีนะครับมีตะเวทแข็งๆนะฮะนี่ครับ ตักห้วยขวางเต้จุลาครับโอ้เต็มอยู่นี่หมดนะกุ้งราชวิถี ที่สำคัญนี่ค่ายนี้นะครับมี มี ง่ายๆครับ มาเนี่ยมีทุกเวทนะฮะเดี่ยวนะฮะ การันตีได้คือเต้จุลานี่ก็เตะกับทีมชาติมาแล้วนะฮะระดับเสกสรรทับทองซูเปอร์แม็กนะฮะ เอาไงครับไม่หลุดนะครับขึ้นมา โอ้ตีหัวครับ ครับนะฮะ สิบต่อแปดครับ หนึ่ง หนึ่ง ดูกล้องหนึ่งบอก บอกเซฟเซฟเซฟต่อบอกกับผัว แปดต่อสิบครับ หนึ่งประทายเสิร์ฟไปฮะเจ้าเอฟครับ ตอนนั้น ฟังนั้นโคตรโคตรสามสามคนเลยไหม นะครับ ตอนนี้สกอร์สิบสิบต่อแปดนะฮะ โอ้โหลงครับ หนึ่ง บักเอฟบักเอฟเดียวเดียวเดียวคุณคืนไปก่อนนะ แปดต่อสิบครับ ฮะ เก้าต่อสิบนะครับเห็นปะ ว่าลายสายแตกปะเก็บ ไปสี่ซะแล้วแล้วเอียงล่ะก็ สี่ซะแล้วยันละแผ่เจนั่งขาดปุดอยู่ ป๋าป๋าวุฒิเข้าไปสาธรบอกว่าให้แกแจ้ข้ามหัวป๋าวุฒิข้ามหัวทีเดียวปังแจ้สามป๊อกเลยยังไม่เอาเลย สู้ป๋าวุฒิยังยังไม่ได้เลย มีกี่คู่ครับแลมบ้าครับ
อันนี้มันคนนอกพี่หนึ่งอันนี้คนนอกไม่ใช่คนในสนาม
กรรม กรรมการไม่เห็นเขาเขาบอก
บังผมไม่เห็นแล้ว
<laughs> <laughs>
จำได้ไหม
เอาตามที่กรรมการเขาไม่ตัดสินเจ็บ เออกรรมการเขาไม่ตัดสิน
ครับขอบคุณครับ กล้องกล้องกล้องก็ตรงกลางอย่างเงี้ยนู่นอยู่ฝั่งนู้น เก้าต่อสิบครับ ขอบคุณ นะครับตอนนี้ตีเสมอขึ้นมาเป็นสิบเท่านะครับ
ลุง กรรมการบ่ตัดสินไงหรือว่า ตัวไปไม่ได้
เออ สิบเท่าครับ
ก็ไม่ได้เพราะเขาไม่เห็น
แอน โอ้โหไปแล้วบังไฟยโส เฮ้ย โอ้โหเตะดีครับ
ต้องไฟยสู
ลากไปทั่วเนาะ สวัสดีครับพี่ยาบางบอนครับ สูสีครับสิบเท่า โอ้ลูกนี้โยกแบบโอ้โห นึกถึงว่าถ้าเป็นหนึ่งหลงยังน่าดูนะเป็นตักหลงนี่กว่านี้อีกนะ
เป็นเสิร์ฟเทพโยตักลงไปแล้ว
ไปครับ หน้าซ้ายนะฮะเอฟนี่ก็เปิดหัวนะครับตอนนี้ไม่กล้ารับสายแล้วครับ โอ้ตะกอครับ สิบเท่าครับสูสีกัน
ก็เจ็บยอด
มันหลอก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 อยู่ ว่าแม่มันมันเก่งเก่งมันเก่งเขาหลายกว่า สังสังเกตเอฟนี้จะแตกซ้ายตรงๆถ้าตัดนี่มันถัดเพราะว่ามันก็เสิร์ฟตัดเหมือนเหมือนเหมือนกันกันหนึ่งไง ถ้าไล่เส้นอะไรพวกนี้มันมีสิทธิ์ เพราะว่าไอเอสสังเกตไหมมันมันตัดขวาคนที่ตัดขวาแสดงว่ามันรับรับตัดขวาดี สิบเท่าครับ ฮะให้ดูดูดีตะใช่ไหมเต้ เห็นไหมเห็นเห็นอันนี้เต้เห็นไหม ถ้าคนตัดขวาปุ๊บมันรับได้เพราะว่ามันถนัดตัดขวาไง นะครับตอนนี้สกอร์สูสีครับ ดอกเดียวมันออก สิบเท่า
มึงที่มาอยู่ที่กูเนี่ยกูไม่ได้สอบ
หนึ่งเริ่มแล้วครับ
เดี๋ยวเทพโยชิพานเดี๋ยวตั้ง
อย่าอย่า อย่าเอาข้อใส่เคียงเลยปวดหัว
ไอ้โยเฮ้ยตีห้าร้อยเขาลงซอยเจ้าร้อยหนึ่ง
ยังไงกูก็เสียสี่ร้อยอยู่แล้วกูดูนะ สิบเท่าครับนะครับ เริ่มลูกเสือเบาแล้วจะเอฟนะเอาไงครับ หลอกตา มาโถ หนึ่งประทายเหมือนไม่ชินไฟนะ ถามว่าอ่อยไหมนะครับดูว่าใครเล่นนะบังคานอกนะหนึ่งลงเงินเองนะครับ คือน้องเอฟดีมากนะครับผมบอกในในเวทนี้ถือว่าเวทปีนเวทนะครับ แต่ว่าน้องสดนะครับ โอ้ลูกเสิร์ฟนี่เนาะ
เดินทางเร็วอยู่แต่มันแค่โมเมนต์
มันหลอกหลอกมันหลอกแบบตางตางกุ้งแล้วมันหลอกแบบยางถิ่มไปเสือแต่บางคนมันหลอกมันหมุนไปเสือ แบบนี้ฮะลูกเสิร์ฟนะฮะยกขึ้นมาเจ้าเอฟครับ โอ้โห นะครับตอนนี้สิบเอ็ดต่อสิบนะฮะดูสภาพการเล่นของหนึ่งนะครับ ถามว่าหนึ่งฟิตไหมฟิตนะครับแต่ว่าเอฟน้องก็สดนะครับในบ้านเนี่ย สิบเอ็ดต่อสิบครับ ดูที่สกอร์ครับนี่ครับโอ้โหโยกครับ ลูกโยกครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับ นี่ครับ เอฟลาก ขึ้นมาห่างเลยครับ โอ้ลูกเหยียบครับ น่าเชื่อนะตอนนี้เอฟนะครับขึ้นมาเดียวกับหนึ่งประทายนะ โอ้โห โอ้นะครับสามลูกแล้วนะครับ
โอ้ยสามลูก
เสิร์ฟเสียหมดเลยครับสามลูกแล้วครับ
ถ้าข้ามเลยเขาก็หลงทั้งสามลูกเลยเลยมันไม่ข้าม
ตัดขวาเหมือนกันนะไม่หลงครับ ห่างเน็ตครับ
เอฟนึกว่าเป็นพี่อ่ะอยู่ตรงข้ามอ่ะ เวลาพี่อยู่ตรงข้ามเลยเสิร์ฟพลิกนี้ทุกลูกเลยวะ ตัดขวาสุดตลอด
เต้จุฬากับวัดถ้าเดี๋ยวออกใครนะออกเต้ครับสนามนี้ ออกเต้ครับ โอ้ลูกนี้นะถ้าลงเนาะ <laughs> ไม่มีสิทธิ์เกี่ยวนะ สิบต่อสิบเอ็ดครับ โอ้ลูกเสิร์ฟนะฮะ เอาเอฟนี่ชินสนามนะฮะ คือการเล่นนี้ไม่มีหลุดนะครับเจ้าเอฟนะฮะ
แต่มันเร็วเนาะ
ถือว่ามาตรฐานนี้ดีขึ้นเยอะนะครับเจ้าเอฟนะฮะ ลากขึ้นมาครับ ก็ ลูกเสิร์ฟนะครับตอนนี้ ง่ายครับเบสนี้ถือว่าสูสีนะครับในเหลี่ยมนี้ ช่วงนี้ก็สดนะครับเจ้าเอฟครับ ไทยก็กดดันเหมือนกันนะครับ โอ้ลูกปาดนะครับยัดตัวเลยครับนะฮะ ใครที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับฝากกดแชร์เพจด้วยนะครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มีแอลกอฮอล์เลยดิ เปิดหัวครับลากขึ้นมาโอ้ลูก เอฟนี่มีทีเด็ดนี่ก็ตรงนี้แหละครับหัวหน้าเน็ตนี่เล่นดีนะฮะ
ไม่รู้จะตีตรงไหน มันเอียงหัวก็ไปอีกทางหนึ่ง
แค่นี้มันก็ลงพื้นเนาะ
เออ
งงที่ไหนกูก็หลง
เรียกซื้อโค้กไปกินไปหรอ
สิบเอ็ดต่อสิบครับ หนึ่งประทายครับ อู้ลูกนี้ครับ สิบสองโอ้โดนเกี่ยวครับ นะครับ โดนเกี่ยวครับ เหลือแต้มเดียวนะครับ สิบสองต่อสิบนะครับ หนึ่งเนี่ยเขาจะรัดลูกเลยเนาะ สวัสดีน้องปอนนะฮะน้องปอนกำลังไปนะครับน้องปอนที่สนามนี้นะเตะเตะกับเต้สูสีกันครับ กับเต้ครับกับเต้กับตักเตะก็ได้หมดละปอนมาเลยปอนมาซ้อมกันเล่นๆห้าร้อยพันหนึ่ง เออ ไม่ต้องไปเตะเยอะ ถ้าให้เจ๊นางจีบเหลี่ยมให้ผู้เดียวเลยประมาณหกสิบค่อยเตะกันได้ เองแอบเองแอบเองแอบมาซ้อมเล่นๆนี่ซ้อมกับกุ้งไม่ไลฟ์สดอะไรเงี้ยซ้อมกับ ซ้อมซ้อมกับตักอย่างเงี้ยไม่ไลฟ์สดถือว่ามาเสริมเสริมกระดูกนะครับ มาเสริมกระดูกนะครับ ถ้าเราอยากแข็งแรงนะครับก็ถ้ากลัวหากินยากก็ห้ามเขาไลฟ์สดนะฮะซื้อเบียร์ให้เขาคนละขวดแล้วก็นั่งดูก็ได้ เออถ้าคุณคิดว่ามาเตะแล้วกินกินตักได้แล้วเตะไปหากินอื่นไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นนะ นะครับก็ห้ามไลฟ์สดก็ได้ครับ ไม่ก็ต้องอย่างนั้นนะบอกว่าถ้าเดือดกับพี่ตาแล้วถ้าจะไปเตะกับใคร รู้ ถ้าถ้าสมมตินะ ไม่ไม่อยากเนาะ เออถ้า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 เกิดเองกินตักได้ก็ปีนแต่เทพโยงไง
เออพัน พัน กินเองก็ไม่ได้ พันเดียวชนะบอกเก๊กบ้านบอกขามเมื่อวานเนี่ยก็จะไปหากินกับไผ่อันนี้ไอ้ตั้งตังเนาะ
ป๊าดโถ
กัดเกี่ยวอะไรบ้าง
ไม่มันเป็นเวทที่แบบว่า
โอ้โหดูเสิร์ฟเลย
โอ้โห แพ้นะครับขอแก้นะครับ หนึ่งประทายขอแก้เลยนะครับเซตที่สองนะครับ
กินน้ำไหมล่ะอุ้มเอาน้ำให้เอ็มเลย น้ำว่างนะ
เอฟพันเอฟ เพิ่มเพิ่มห้าร้อย
เอฟเอฟเพิ่ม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 ไปเขาหน่อย
เพิ่มเลยห้าร้อยเอง
ถ้าถ้าเกิดแพ้ถ้าเกิดชนะเขาก็ได้แค่แค่ห้าร้อยแหละ พูดถึงผมไม่ได้ตักตักตักถ้าถ้าพูดถึงว่าชนะมาใช่ไหมถ้าเพิ่มอีกห้าร้อยก็เหมือนถ้าถ้าพันนี้ชนะก็ได้แค่ห้าร้อย
พันหนึ่งเอฟ
เออ
ไม่ช่วยเขา เจ้าสนามไม่มีคนซอยบ่อยเอฟ ก็ชนะก็เสียก็เสียแค่ห้าร้อยเอง
ใครไว้ใจมัน
ไม่เขาเข้าใจอยู่ชนะ
ธนาคารนอกเยาวการเล่นวันนี้
เสียแค่ห้าร้อยเองถ้าเข้า เสมอเก็บมาเลยพอกุ้งนะแค่นั้นแหละ เก็บมาเลย เสียไม่ช่วยเอาห้าร้อยหน่อยไม่เป็นไร ไม่เจอก่อนเลยนะ
อ่ะขอแก้เลยครับนะครับหนึ่งประทาย เซตที่สองครับขอเพิ่มตังค์นะฮะ F ไม่สู้นะเอาราคาเดิมนะครับ แพ้ถ้าแพ้ก็เสียแค่ห้าร้อยนะคนละร้อยเท่านั้นเขามาไกลนะ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ แล้วผมขออนุญาตตัดคลิปนะให้พี่แจ้มาไลฟ์สดต่อนะครับขอบคุณครับนะครับเพราะว่าพี่แจ้ขอไลฟ์คู่ต่อไปนะครับ